โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับโอเด็กไลเนี่ย ทุน50 บาทนะครับคุณดูมา เริ่ม bet 6อะโอเคเพิ่งว่างมาเล่นนะครับผมนะเวลาเล่นตอนนี้ก็5 ทุ่ม แล้วนะครับผม หากินข้าวมา <laughs> โอเคเราเอา bet 9แล้วกันนะผมว่าน่าจะได้อยู่ ไปครับผม โอ้โหสิงโต6 บาทนะ โอ้โห18นะ วันนี้ใครดูไลฟ์บ้างนะครับผมวันนี้ก็แตกเท่าไหร่นะคูณ100อะโบนันซ่าเนี่ย <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับชิวๆก็แบบชิวๆครับมันนั้นโอเคได้78นะครับ โอ้ยเสียงแบบ ไม่ค่อยเต็มร้อยว่ะวันนี้ ไปครับผม โอเคคอมโบหนึ่งอะ18นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้ขอ100ไลค์ไปเลยนะครับ นี่ไงคอมโบหนึ่งอะ มาเลย ช่วงนี้เกมบอมราคาตกมากนะครับผมนะเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไม่ค่อยว่างทำด้วยแหละเพราะว่าติดไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปด้วยนะฮะ ไม่ค่อยว่างทำอย่างอื่นเลย โอเคคอมโบ2อะ ขวานมา คอมโบ4อะโอเค สวยดีคุณผู้ชม สวยดีฮะสวยเลย โอเคครับผม free spin 4 ครั้งอะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมที่ผมแจกที่ว่าให้ทักเพจ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้เดี๋ยวผมไปไล่ตอบเนี่ยฮะ เดี๋ยวแป๊บ ใครได้รางวัลไม่ต้องกลัวนะครับผมได้ทุกคนแน่นอนนะฮะ ที่ผมบอกไว้เนาะ โอเค1 2 4ฮะเยดโด โอ้ยคอมโบ1 20โลมา สวย ได้งุนอีกฮะ คอมโบ3โอเค35นะครับ กดต่อครับผมเป็น15นะครับตอนนี้ โอเค15 บาท เราเล่นพอเป็นพิธีพอนะครับผมเราอย่าหักโหมเกินไปนะอันตราย15 บาท โอเคคอมโบ1ฮะ5 บาทใจกัน สวย ได้มา20อะ เอาปรับสัก50ครั้งไปเลยฮะมา เราจังหวะมันได้เราค่อยหยุด <laughs> ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันแบบไหลได้ก็ปล่อยไหลเลยฮะ เป็นการเล่นที่แบบสุ่มเสี่ยงมากนะคนดูตอนนี้ที่85นะครับตอนนี้เราปั้นแล้วเราปั้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคคอมโบ4เลยว่ะ จะเป็น4ครั้งอะ เข้ามาดิครับนอนๆ ขวาน130อะมาดิ ก็มาดิ <laughs> ไปเป็นอีก3อะคนดู คอมโบ1 5 บาท คอมโบ2มาเลย ใจกันอีกคอมโบ3อะ โอเคคอมโบ4โห ขึ้น200บวกอะประมาณนี้ครับนั้นๆของจริงวะล่ะ โคตรสุด โคตรสุดเลย โหพอพูดว่าโคตรสุดหยุดเลยอะทีนี้2 4 5อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับคนดู เดี๋ยวผู้ติดตามถึง 30,000 นะฮะเราแจกอั่งเปาในกลุ่ม Telegram นะฮะ หนักมากนะคุณดูบอกเลยถ้าถึง 30,000 โหเงียบกริบเลยโอเคได้อยู่คอมโบ1ฮะ แจกกัน5ช่องครับผมคอมโบ2มาดิ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เริ่มมีกลิ่นแล้ว20 บาท เยี่ยมยอด ไอ้คอมโบ1 5 บาทนะครับ จากนั้น สวย งุ่นนะคลิปนี้เป็นฟาสอังเปานะครับ ที่แล้วก็เป็นกิจกรรมไอ้นั่นแหละนะครับแต่คลิปนี้เป็นฟาสนะ ใครไว้ใครได้นะครับ โอ้105 บาทฮะโอ้สวยเลยองุ่นมาอีก โอ้โห150คอมโบ2คอมโบ3มาเด้ โอ้โห3คอมโบฮะบิ๊กบินแตก160 บาทนะครับ เฮ้ยจะสุดไปไหนนี่ นี่ไง10 บาท องุ่นมาอีกคอมโบ2มาเลย ก็มาเด็กก็มาเด็ก โอ้โห5 บาท โหโลไม่เข้าอีกไม่เป็นไรฮะ คอมโบ1อยู่ โอ้ย โอ้30 บาทฮะคอมโบ1โอเค10 บาท องุ่น สวยโลมาโอ้โหไม่มาวะ โอเคเราพักก่อนไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะไป30เลยแล้วกันนะผมว่ามันมีแววว่ะคลิปนี้ นี่แบบ น่าจะได้อะจริง รู้สึกได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวมา30 ครั้งครับผม ไม่รอดก็ร่วงแล้วครับจังหวะนี้ โอเคได้ขวาน20 บาทองุ่นโลฮะ ใจกันมะ ไหลเปล่า โหไม่ไหลวะ ไม่ไหลว่ะทุกคนอีก24 25โอเคโอ้100โอ้โลฮะ80 บาทของโมนึงฮะ ใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ โอเค40มาเด้ โอ้เอาว่ะมาว่ะ มาแน่ฮะคลิปนี้ต้องมาแล้วแหละ คลิปนี้อาจจะได้ลงดึกนิดนึงนะครับต้องขออภัยเพื่อนจริงๆฮะพอดีบริหารเวลาพลาดนิดหน่อยฮะวันแรกนะครับในการไลฟ์เนาะ ก็เลยอาจจะบริหารเวลาพลาดนิดหน่อย ขออภัยเพื่อนจริงๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะลงกลับมาเป็นปกติแล้วนะเดี๋ยวไลฟ์เหมือนเดิมแหละแต่ก็น่าจะทำคลิปก่อนไลฟ์อ่ะ น่าจะเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ โอเคของบนหนึ่งฮะ70 บาท ไปต่อครับผมไปไหลฮะจังหวะนี้ โห โลอยู่ของบนหนึ่งฮะขวานนะ สวย โลโล5ช่องฮะสวยฮะ150 บาทคอมโบ3ใจกันอีกคอมโบ4ฮะ โอ้ขวานอีกฮะโอ้โหคอมโบ5ขวานโคตรสวย370 บาทครับผมพร้อม free spin อีก5ครั้งเนี่ย โอเค ครบกันยาวฮะอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรสุดอะ <laughs> คอมโบ1 50 บาทฮะ อีก3ครั้งนะครับโอเคคอมโบ3 490มาดิ คอมโบ1แนวมงกุฎ โอเคโอ้เกือบโลสวยเลยเนี่ยโอ้แบบเตรียมพร้อมแบบเข้าลายมันเลยอะลายแบบสวยอะ อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณดู โอ้ย580 บาทนะครับโอ้ยก็ถือว่าได้อยู่ โอ้ย900แล้วคุณดูโอ้ย เอาเว้ย กำไรแล้วนะครับคุณดู เบ็ด9ไปดิขำๆไปดิ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบ การเล่นอยากเห็นผมเล่นสดๆทุกวันนะครับผมสามารถดูได้ที่ช่อง วเด็กไลฟ์ X2 นะครับช่องไลฟ์สดจะอยู่ที่ด้านล่างปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากลองอยากลุย ก็สามารถมาสนับสนุนนะฮะ อยากเข้าร่วมแก๊งนะ <laughs> ที่แบบไม่มีเว็บเล่นนะครับผมอยากตามนะเอาง่ายคืออยากตามผมนะฮะก็ปักหมุดคอมเมนต์เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้เงินเย็นในการเล่นนะครับผมนะเล่นแล้วอย่าหัวร้อนนะครับได้ถอนเสียถอนเหมือนกันนะ ถอยให้เป็นเย็นให้พอนะครับผมตามนั้นเนาะ <coughs> ไปครับผมตอนนี้ขึ้นเบ็ด15นะครับเพราะว่าหัวเริ่มเดือด ก็ทีละกัน นี่ไงคอมโบ1วันนี้ผมไลฟ์มา ผมได้กำไรมาโอ้สองเท่าไหร่25,000นะครับวันนี้หน่อๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถดูย้อนหลังเลยนะผมไม่ได้ลบนะฮะ ที่ช่อง o d e x Live X2 เลยนะครับ นับเดียวฮะ โอเคโดนนะ150 บาทนะครับ เอาวะเอาวะ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ขวาแล้วกันนะ โอ้โหไม่โดน อีก3ครั้งเหมือนเดิมซ้ายฮะโอ้ติดโล เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อีก2ครั้ง ซ้าย โดนนะคนดูบิ๊กวินนะ150 บาทนะครับ เอาแล้วว่า เอาแล้วจุ้ยจุ้ยเอาแล้วจุ้ย กลางแล้วกันนะโอ้โหติโล อุ้ย ผมไลฟ์สดทุกวันนะครับผมเวลา1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะฮะ ดูที่ช่อง o d e x Live เลยนะครับผม o d e x Live X2 เนี่ย โอเค435นะครับ หรือไม่บางวันอาจจะไลฟ์ถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มหรือไม่ก็อาจจะมาช้าหน่อยอาจจะมา2 ทุ่มนะฮะ <laughs> โอเคไปครับผม นี่ไง30ผมหมูหนึ่งฮะ เข้ามาดิครับนั้นๆโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าแล้วกันฮะกำไรขึ้นมา1,000 บวกแล้วนะครับผมถือว่าแบบสุดแล้วนะฮะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องเด็กไลค์ด้วยนะครับไปละเจอกันคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องสำรองด้วยนะฮะ